สวัสดีครับพบกับผมครับเช่นเคยครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์ครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับผม วันนี้ครับพามาพบกับเจ้าตัว Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับคันนี้ปี สิบแปด ครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับอันนี้เดี๋ยวขอพาดูรอบคันกันก่อนนะครับผม ครับผมก็พาดูรอบคันกันไปแล้วนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนต่างๆครับอันนี้รถเข้าใหม่นะครับผมยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ สภาพจริงๆเลยก่อนก่อนจะไป ปรับสภาพการครับให้ดูครับเหลี่ยมสันก่อนครับอย่างแรกนี่นะสันคมๆครับ สวยๆครับ ไฟหน้าครับ multi-reflector ครับอันนี้เดี๋ยวไปปรับสภาพให้แล้วก็ไฟ daytime running light ครับผม นี่ครับ ตัวนี้สีเทาดำครับสวยๆตัวแก้มครับ เหลี่ยมคมชัดเจน ถัดมาครับมาดูในส่วนของล้อครับตัวนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ครับล้อขอบสิบหกนะครับนะครับผมปียางครับเดี๋ยวผมดูให้ ปียางมันปียี่สิบสอง นี่นะครับตรงนี้ ดูเหลี่ยมสันด้านข้างกันสักนิดนึงครับ นี่ครับเส้นสายครับไปถึงมือจับประตูครับผมเส้นคมๆครับแบบนี้เลยจากหน้ารถไปถึงหลังรถครับทางด้านบนและด้านล่างครับนี่นะชัดเจนครับ สวยๆครับตัวนี้ครับ กระจกด้านข้างครับ มีไฟเลี้ยวมาด้วยครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าครับผม ตัวกระจกข้างครับเป็นกระจกเดิมๆนี่นะครับ เดิมโรงงาน ถัดมาครับมา นี้มาเลยดูด้านในกันเลยครับ เริ่มจาก ด้านซ้ายครับ ในส่วนของแผงประตูครับ นี่ครับ รอยเม็ดอาร์คครับ นี่นะเห็นชัดเจน ครับผมตัวมุมประตูสวยๆครับ ด้านในครับ จากเสา A ครับมาเสา B นี่ครับคมๆนะ เส้นไม่มีคดนะครับผม ครับผมนี่แน่นมาก เดี๋ยวให้ดูรอยเม็ดอาร์คกันสักนิดสักนิดนึงครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คคมๆสวยๆครับ ถัดมาครับต่อเลย นะครับไล่ลงมาครับมาที่ด้านล่างครับดูหัวน็อตครับ คมๆครับอันนี้รถเดิมนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมเพิ่งเข้ามา ตัวเพจครับนี่ครับบอกปีชัดเจน นี่ครับตัวสติกเกอร์แล้วก็หัวน็อตต่างๆคมๆสวยๆครับ แบบนี้ครับผม นี่ให้ดูภายในครับจากฝั่งคนนั่งครับผม เบาะสีครีมครับ แบบนี้นะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับในส่วนของ ประตูด้านหลังครับอ่ามา เริ่มจากแผงประตูเช่นเคยครับ นี่นะครับแบบนี้ นี่ครับตัว เม็ดอาร์คต่างๆครับ นี่นะ มองเห็นชัดเจน จากเสา C ครับ ไล่มาครับดูเส้นสายกันสักนิดนึง คมๆครับ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับหัวน้องหัวน็อตนะครับผมอันนี้นะเดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมอันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามา เน้นเลยอันนี้ดูภายในกันเป็นไงเรียบร้อยเรียบร้อยครับ รถเพิ่งเข้ามา มาครับในส่วนของด้านหลังครับ ตัวไฟครับเรียบร้อยสวยงามดี นี่นะ ตัวนี้ครับ หนึ่งจุดหก จี เช่นเคยครับถ้าเป็นตัว ปีสิบแปดครับ มันจะมีในส่วนของตัวเปิดด้านหลังมาให้ละ ถัดมาครับมาดูในส่วนของ ด้านในกันสักนิดนึงครับ นี่ครับผมดูด้านข้างก่อนฝั่งขวาครับ นี่ครับผ้า เรียบร้อยเรียบร้อยไม่มีขาดครับผม กลางครับ ด้านซ้ายครับ นี่ผ้าไม่มีขาดนะครับผม ตัวคานหลังครับนี่อันนี้ต้องต้องดูกันครับผมรถไม่มีโดนมาครับรับประกันครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังครับ คานสวยๆครับแบบนี้เลยเม็ดอาร์คคมๆเห็นชัดเจน นะครับผม ไล่มาครับที่ฝาท้ายครับ ดูตรงมุมครับซิลิโคนสวยอยู่หัวน็อตไม่มีขยับครับ ไล่มาครับ แบบนี้นะ สวยๆเลย นี่ครับ หัวน็อตไม่มีขยับครับ ไล่มาดูเม็ดอาร์คตรงในซอกบ้างครับมองเห็นชัดเจนครับ ไฟท้ายครับเดิมโรงงานครับไทยโคอิโตะครับแบบนี้นะ ทั้งสองข้างนะครับผมมาให้ดูอีกข้างหนึ่ง นี่ครับไฟท้ายเดิมโรงงานไทยโคอิโตะ ถัดมาครับ ดูในส่วนของยางอะไหล่กันบ้างมีไหม โอเคครับแม่แรงยางอะไหล่ครบครับอุปกรณ์เครื่องมือนี่ดูเป็นอาร์คครับ ชัดๆครับแบบนี้นะแล้วก็รอยแต้มยังเป็นสีไข่ไก่อยู่ครับอันนี้รถเดิมๆครับไม่มีโดนมาแน่นอน นี่นะครับ แบบนี้นะครับสวยๆอันนี้เดี๋ยวไปปรับสภาพอีกทีครับทำความสะอาดได้ให้เรียบร้อยอีกทีก่อนถึงมือลูกค้าครับ อันนี้ให้ดูเส้นสายด้านหลังสักนิดนึงนี่นะครับรอยแกะต่างๆเรียบร้อยนะครับผมนี่แนบชิดสนิทกันเลย นี่ครับเส้นสายจากด้านหลังไปด้านหน้าครับ คมๆครับ มาครับมาต่อในส่วนแผงประตูครับนี่ นี่ครับให้ดูนะแผงประตูแบบนี้เลย นี่ครับ ตัวเม็ดอาร์ครับ มองเห็นชัดเจน นี่ครับชายล่างครับเรียบร้อยสวยๆครับ นี่ครับจากเสา C ครับ ไปเสา B เส้นสายคมๆครับไม่มีโค้ดนะไม่มีดึง ดูหัวน็อตด้านในสักนิดนึงครับ นี่ครับสวยๆครับ เดี๋ยวทำความสะอาดอย่างเดียวเท่านั้นนะแบบนี้ครับน็อตเดิมไม่มีแกะ นี่ครับผมแล้วก็นี่ ด้านในครับ นี่นะตัวเบาะไม่มีขาดนะครับผมสวยๆเลย ถัดมาครับ มาต่อที่ด้านหน้า เริ่มตั้งแต่แผงประตูเช่นเคยครับนี่นะ แผงประตูเรียบร้อยครับนี่ดูเม็ดอาร์ค นะที่แผงประตูครับดูมุมประตูนี่ชัดเจนครับสวยๆครับแบบนี้ รวมถึงครับนี่เดี๋ยวอันนี้ไล่จาก ในส่วนของ รอยน็อตต่างๆครับผมเนี่ยส่องให้ดูเลย จากเสา A ครับมาเสา B นะครับจากเสา A มาเสา B นะครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับแบบนี้นะ รวมถึงครับนี่ให้ดูในส่วนของพวกหัวน็อตครับ น็อตเดิมไม่มีขยับครับไม่ได้แกะนะ อ่าตัวสติกเกอร์ครับยังอยู่ นี่ครับตัวหัวน็อตครับเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ ให้ดูภายในกันสักนิดนึงครับ จากฝั่งคนขับ นี่ครับตัวเบาะนะสวยๆนะ มาครับมาต่อกัน นี่ครับในส่วนของตัวนี้จะได้เป็นตัว push start นะครับตัว Altis ครับ หนึ่งจุดแปด จี เอ้ย หนึ่งจุดหก จี ครับผมตัวนี้นะ จะได้เป็น push start ครับปีสิบแปดครับผมตัวนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทเลยดีกว่านะครับผม ชึ่งเดียวติดครับผมคันนี้ไมล์แสนห้า นี่ครับผมรอบเครื่องเดินนิ่งๆครับผม แบบนี้นะครับผมเดี๋ยว อ่าอันนี้แอร์เป็นแบบปุ่มหมุน ให้ดูในส่วนของภายในครับตัวฟอนต์ครับเดิมๆครับตัวนี้นะ นี่ครับอันนี้รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมนี่เอกสารในคู่มือคู่มืออะไรอยู่ครบนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวเราเก็บงานกันสักนิดนึงครับ ตัวนี้ครับดูด้าน ด้านหน้าครับตัวฟอนต์ตัวปุ่มปรับแอร์ นะครับผมหัวเกียร์ นี่นะครับสวยๆเลยช่องเก็บของช่องวางแก้วนะครับผม นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงนี้ที่พักแขน ด้านบนครับ นี่นะ บังแดด ไฟส่องแผนที่ครับ นี่ครับ นี่นะแบบนี้เลย บังแดดไอ้ค่อนข้างเรียบร้อยครับคันนี้น่าสนใจเลย อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับย้ำเลยยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับมาก็มาสวยๆแบบนี้ละ แต่เราก็จะดูแลต่อเนื่องให้มันเรียบร้อยยิ่งกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวลอง ดูในส่วนของวิทยุสักนิดนึงดีกว่าตัวนี้พวงมาลัยเป็นเป็น multi reflector อยู่แล้วเอ้ย <laughs> เขาจะขออภัยครับพวงมาลัยเป็น multifunction ไอ้ multi reflector มัน ไอ้นี่ ไฟหน้าเนาะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวลองดูว่า
เก็บไว้ให้ใคร ให้คนแอบซ่อนในหัวใจ ของเธอหรือเปล่า
อ่า เพลงดังแอร์เย็นนะครับผมนี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของภายในเดี๋ยวดูผ้าหลังคากันทั้งนิดนึงครับ นี่ผ้าหลังคาครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะนี่นะไม่มีขาดนะครับ ตึงๆเลย นี่ครับสีขาวครับตัว หนึ่งจุดหก จี ครับก็จะได้ตัวในส่วนของพวก แอร์แบ็กเนี่ยมา หลายจุดเลยเอ่อ ทั้งเสา A เสา C นะครับผมแล้วรวมถึงคอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับผมมีครบทุกจุดเลยค่อนข้างปลอดภัยครับ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของ ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมไปดูส่วนของห้องเครื่องกัน มาครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมตัวนี้ครับตัว อัลติสครับ หนึ่งจุดหก จี ครับ คันนี้ปี สิบแปด ครับผม นี่นะหน้าตาห้องเครื่องครับ อาจจะยังไม่ได้สะอาดมากแล้วครับอันนี้รถเพิ่งเข้านะครับเน้นเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะทำการทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ให้ดูภาพรวมก่อนรถเพิ่งเข้าใหม่ ว่ารถเข้าใหม่หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมไล่ตั้งแต่ด้านบนครับ ตัวน็อตต่างๆครับฝากระโปรงนะครับผมไม่มีขยับครับนี่สวยๆ ตัวแผ่นกันความร้อนอยู่ครบครับตัวรูต่างๆไม่มีดึงมานะครับผมนี่ตัวสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ครับผม นี่ครับตัวน็อตครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ภายในครับดูแก้มต่างๆครับ นี่นะอาจจะเลอะๆนิดนึงครับ อันนี้ครับไฟท้ายไฟหน้าครับ เหมือนเดิมนะครับไทยโคโตะ นี่นะครับแบบนี้ครับไฟหน้าเริ่มจากป้ายแดง นี่ครับตัวคานหน้าครับสวยๆครับ แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะให้ไล่ดูกันไปเลย รอยมาร์กต่างๆครับยังมีอยู่ครับดูส่วนพวกหัวโช้คครับ นี่นะ นี่นะให้ดูเลย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะไปสู่ขั้นตอนของการล้างทำความสะอาดนะครับผมวันนี้ให้ดูกันก่อนครับก่อนทำความสะอาดครับเป็นแบบนี้ รถเข้าใหม่ครับสภาพเนียบๆครับ แบบนี้เลยตัว แผงจิ้งหรีดไม่มีแตกหักครับผมนี่นะก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับกับเจ้าตัว Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับคันนี้ปี สิบแปด ครับไมล์แสนห้าครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครหาอยู่ครับติดต่อได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม ครับ ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจี๊ยบนะเจี๊ยบนะครับผม คันนี้ครับเช่นเคยครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวครับ ผ่อนเดือนมา เจ็ดพัน ต้นๆนะครับผมคันนี้นะนี่ก็อยู่ที่ลูกค้าครับจะตัดสินใจครับ ยังไงก็ถ้าสนใจคันนี้ครับสีนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะครับผมถ้าชอบ คันนี้ครับพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของอยู่แล้วครับขอเวลาเก็บงานสักวันสองวันนะครับผม ถ้าใจร้อนโทรมาก่อนเลย ศูนย์ แปด สาม ครับ ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจี๊ยบนะครับผมนี่นะอยากให้รีบโทรมาเลยครับเพราะว่า คันนี้ครับไม่โอเคเลยนะแสนห้าไม่มากไม่น้อยครับกำลังดี นี่นะครับผม แบบนี้นะครับ ดูภายในอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ รถเพิ่งเข้านะครับอันนี้เน้นย้ำเลยว่ารถเพิ่งเข้ากระจกเดิมๆอะไรหมดนะครับผมแล้วดูภายในครับ นี่นะตัวเกียร์นะครับผม อันนี้คือก่อนทำความสะอาดนะครับ นี่นะเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะ เราเอารถคุณภาพสูงเข้ามา แล้วที่นี่ครับรับประกันครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังครับ เลขเครื่องตรงเลขไมล์ตรงนะครับเริ่มไม่มีชำรุดสูญหายนี่ครับแล้วนี่ดูการดูแลรักษาของรถครับ มีการตรวจสอบกันตลอดอยู่แล้วรถที่เรานำเข้ามาค่อนข้างมีมาตรฐาน นะครับผม ก็ใครสนใจครับคันนี้ครับ เน้นเลยครับโทรมาเลย นะครับผมโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจี๊ยบนะครับผม ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับสวัสดีครับ